สวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูการติดตั้งของตัวกล้องนี่เลยนะครับ 70mai A510 นะครับเป็นรุ่นตัวนี้เลยก็จะเป็นกล้องที่บันทึกด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับตำแหน่งของกล้องด้านหลังเราก็ติดตรงที่กระจกเลยนะครับเดินชุดสายไฟเข้าตรงท่อยางตัวนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับก็ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยเราก็จะติดตรงบริเวณแถวกระจกด้านหลังประมาณนี้นะครับ เนี่ยตอนนี้ทีมช่างเรานะครับก็แกะลูกยางออกมาแล้วนะครับเราจะร้อย ตรงชุดสายไฟกล้องหลังเข้าตรงท่อตรงนี้นะครับ ก็จะเดินตามตะเข็บด้านข้างนะครับขึ้นมาประมาณนี้เลย ส่วนตำแหน่งอะแดปเตอร์ที่เลี้ยงไฟกล้องนะครับเราก็จะเสียบที่จุดบุหรี่ของตัวรถนะครับแล้วก็เก็บชุดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับวิ่งขึ้นมาเก็บไว้ในคอนโซลนะครับขึ้นด้านกาบข้างแล้วก็มาที่ตัวกล้องนะครับตำแหน่งของการติดตัวกล้องนะครับก็จะอยู่ที่บริเวณกระจกด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ พวกกล้อง 70 ไมล์นะครับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับก็สามารถที่จะปรับหมุนขึ้นลงได้นะครับตอนนี้ก็ให้ช่างนะครับทำการเก็บจุดสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็มาดูความเรียบร้อยนะครับในการติดตั้งนะครับ ตำแหน่งของกล้องด้านหน้านะครับก็จะติดตรงบริเวณกระจกประมาณนี้เลยนะครับชุดสายไฟนะครับเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับขึ้นตรง ด้านหลังคานะครับแล้วก็วิ่งลงกลับด้านข้างนะครับเก็บชุดสายไฟไว้ในคอนโซลแล้วก็ชุดสายไฟตัวอะแดปเตอร์ก็เสียบที่จุดบุหรี่เลยนะครับประมาณนี้ ก็เป็นการเก็บชุดสายไฟด้านข้างนะครับเราก็เก็บชุดสายไฟของตัวกล้องหลังนะครับไว้ในกาบคอนโซลด้านข้างทั้งหมดนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นมา ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็ให้ช่างนะครับเก็บพวกคอนโซลเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะตอนนี้เราแกะคอนโซลออกมาเพื่อที่จะเดินสายให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังนะครับเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับชุดสายไฟตัวกล้องด้านหลังเราก็วิ่งเข้าท่อนะครับ แล้วก็สายไฟก็จะวิ่งออกมาประมาณแค่นี้นะครับกล้องก็สามารถขยับขึ้นลงได้ สายไฟก็จะเก็บไว้ในคอนโซลประมาณนี้เลยนะครับ ตำแหน่งติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับเดินชุดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเดินตรงกลับด้านข้างนะครับ ตำแหน่งที่กล้องด้านหลังติดก็คือกระจกด้านในรถนะครับสามารถปรับมุมมองขึ้นลงได้นะครับ ส่วนกล้องด้านหน้านะครับก็สามารถที่จะปรับมุมมองขึ้นลงได้ประมาณนี้เลยหน้าจอนะครับจะแสดงเป็น2จอนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับอันนี้ก็กล้องด้านหลังอันนี้กล้องด้านหน้า4ปุ่มเหมือนเดิมนะครับสลับมุมมองกล้องหน้าหลัง ประมาณนี้เลย ตั้งค่าก็สามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับ ทำการเปิด Wi-Fi Hotspot ก็เปิดตรงนี้ได้นะครับ พอทำการเชื่อมต่อนะครับ ถ้ามีอัปเกรดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ สามารถที่จะอัปเดตได้เลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำการอัปเดตให้ลูกค้าก่อนนะครับ ทำการเชื่อมต่อไปที่ตัวกล้องนะครับ ประมาณนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ก็พุชนะครับ พุชให้ตัวกล้องมีการอัปเดตใหม่นะครับ ประมาณนี้ รอให้โหลดถึง 100% นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอขึ้นประมาณนี้ก็กดรับทราบนะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะทำการอัปเดตนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งดับเครื่องยนต์นะครับ หรือว่าตัวกล้องนะครับ ประมาณนี้เลย ให้ตัวรถมันเลี้ยงไฟกล้องไปตลอดเลยนะครับ พออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวกล้องจะบูตขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ 70mai ขึ้นมาแล้ว เท่านี้นะครับก็เป็นการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่แอปนะครับ ตัวกล้องนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อใช้ตัวเพิ่ม 4G ได้นะครับ ที่แบบสามารถดูภาพเรียลไทม์ได้ หน้าแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล้องรุ่น A510 สามารถที่จะสลับมุมมองกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ ถ่ายรูปได้ประมาณนี้เลย เปิดปิดเสียงบันทึกนะครับในรถได้ ตัวอัลบั้มนะครับ สามารถดูไฟล์อัลบั้มของตัวกล้องได้ ไฟล์ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้เลย กดเข้าไปดูไฟล์นะครับ ทำการดาวน์โหลดได้นะครับ ลบได้ ส่วนขยายนะครับ ก็จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะตั้งค่าก็สามารถตั้งค่าผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ประมาณนี้เลย ให้ลูกค้าสามารถลองเล่นดูได้นะครับ เชื่อมต่อเวลากับตัวกล้องนะครับ ก็ตรงนี้เลย GPS ปรับเวลาอัตโนมัติก็สามารถกดได้นะครับ สามารถเลือกเวลากรุงเทพประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจที่จะติดตั้งตัวกล้องนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาที่ร้าน Navaminshop ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ